พิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจบลงไปแล้วนะครับ บางคนก็ชอบเนอะบางคนก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีดราม่าเรื่องของศาสนา หรือแม้กระทั่งโชว์นะที่เชื่อมโยงกับศาสนาดรามงดราม่าอะไรต่างๆ มากมาย แต่ส่วนตัวเราอะเฮ้ย เราชอบหลายอย่างที่มีนัยสำคัญในการเชิดชูบุคลากร แล้วก็บุคคลอันทรงคุณค่า แล้วก็พูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์เนาะ อย่างรูปปั้นต่างๆ ที่เขาทำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ที่นั่นเลยนะ เออ แล้วมันก็เป็นเหมือนกับยกย่องบุคคลสำคัญที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เอ้ย อย่างน้อยมันเป็นการ honor คนที่เป็นประโยชน์อะเออ ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งนะครับ เขาใช้บอลลูนเนาะ เรื่องของการจุดคบเพลิง ก็เป็นการยกย่องนะครับ การที่ฝรั่งเศสเนี่ย เป็นผู้คิดค้นนะรุ่นแรก ๆ เลย หนึ่งเจ็ดแปดสาม ในการทำบอลลูนเกิดขึ้นมา เออ มันก็ทำให้เราเนี่ยค้นคว้าประวัติศาสตร์ แล้วก็บูชาความเก่งกาจของคนประเทศเขา หรือแม้กระทั่งโชว์เองของ Lady Gaga ก็สะท้อนนะครับว่าวัฒนธรรมต่างๆ หรือว่าเขาเป็นยังไงบ้าง คืออย่างเราไปฝรั่งเศสแน่นอนครับว่าเราต้องไปดูมูแลงรูชเนาะ ต่างๆ นานาก็ถูกนำเสนอนะ ไม่ว่าจะเป็นระบำแคนแคนที่อยู่ ข้างๆ หรือแม้กระทั่งความสวยงามในการที่นักกีฬาเนี่ยไปลงเรือล่องเรือต่างๆ เออ แล้วก็การทำโชว์ที่เรียกว่าสะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นฝรั่งเศสอย่างมากนะครับ ประเทศเสรี อ่ะ ส่วนใครดราม่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์เนอะส่วนชุดของประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะคุณนา เพราะว่าฝนตกกันใส่เสื้อกันฝน